อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาชุดที่แปดเลยนะครับเป็นเรื่องของการบวกนะครับแล้วก็การลบนะครับพหุนามอ่านะครับเอ่อชุดก่อนๆครับเราคุยกันถึงเอกนามไปแล้วใช่ไหมครับอ่าเราก็ได้พูดถึงทวินามไปหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ได้พูดถึงพหุนามไปหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้มาเต็มคราบเลยนะครับจริงๆถ้าเอาความหมายที่เราพิมพ์ไว้ให้นะครับ พหุนามคือนะครับนิพจน์ทางคณิตศาสตร์นะครับที่ประกอบไปด้วยผลบวกหรือผลลบของเอกนามนะครับถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเอาเอกนามเนี่ยมาบวกลบกันหลายๆตัวเราก็เรียกพหุนามแล้วนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามนี่เป็นเอ่อเอกนามนะครับเอ่อ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองนะครับก็เป็นเอกนามใช่ไหมครับลบ สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับก็เป็นเอกนามบวกหนึ่งตัวนี้ก็เป็นเอกนามเอกนามหมดเลยมีเอกนามอยู่สี่ตัวเอาทั้งหมดสี่ตัวมาต่อท้ายกันใช่ไหมครับหมดนี่เลยนะครับอ่าฟืดครับเราเรียกว่าพหุนามนะครับเอกนามคือหนึ่งพจน์พหุนามก็คือหลายๆพจน์นะครับอ่าอย่างข้อนี้ก็มีทั้งหมดสี่พจน์เป็นต้นนะครับโอเค เอ่อเรื่องถัดมาที่เราจะเรียนกันนะครับก็คือเรื่องของการบวกนะครับแล้วก็การลบนะครับพหุนามซึ่งพี่แยกนะครับการบวกไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็การลบไว้ส่วนหนึ่งการบวกการลบนะครับพหุนามนะครับจริงๆแล้วก็ทำเหมือนนะครับกับการบวกการลบเอกนามเลยนะครับก็คือเอ่อ ตัวแปรต้องเท่ากันก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอาไอ้ค่าคงที่นะครับข้างหน้านะครับหรือสัมประสิทธิ์เนี่ยนะครับมาบวกลบกันนะครับคืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่า จากประสบการณ์การสอนม.ปลายมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีของพี่นะครับพบว่าเด็กม.ปลายเองก็เถอะนะครับก็ยังมาบวกลบผิดอยู่นะครับบางทีก็ไม่รู้ว่าทำไปบวกอย่างนี้นะครับก็เลยใส่เอาไว้ให้ฝึกนะครับอ่าเพราะพอเราฝึกเนี่ยนะครับการมาสั่งมาสอนมาบอกให้ทำนู่นทำนี่นะครับบางทีมันไม่เท่ากับเราฝึกแล้วเราก็พลาดเองผิดเองนะครับอ่ามันก็จะได้จำได้ดีขึ้นนะครับก็ซ้อมมือกันเลยนะครับอ่าตัวอย่างเช่นนะครับพี่มี a บวกเจ็ดใช่ไหมครับบวกกับเอ่อ สาม เอ ลบสี่นะครับโดยหลักการก็คือว่าเราก็จะเอาไอ้ตัวที่เป็นตัวแปรหน้าต่างเหมือนกันนะครับบวกกันก่อนก็เอา a นะครับไปบวกกับ สาม เอ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ สี่ เอ ใช่ไหมครับแค่นี้เลยนะครับที่เหลือค่าคงที่มีเจ็ดนะครับไปลบสี่นะครับอ่าเจ็ดลบกับสี่นะครับอ่าออกมาก็จะได้เอ่อฮะเจ็ดลบสี่ต้องได้บวกสามสิใช่ไหม แล้วไอ้นี่พิมพ์อะไรเนี่ยลบสามโอ้ยพิมพ์ทุเรศจริงนะครับอ่านะครับพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดนะครับต้องเป็น สี่ เอ นะก่อนนะ พอขีดแล้วมันตาลายเอ่อ a บวก สาม เอ ก็จะได้ สี่ เอ นะครับอ่าบวกเจ็ดนะครับลบกับสี่ก็ต้องได้บวกสามอ่าต้องบวกนะครับบวกสามบวกสามอันนี้มันมั่วนะครับอ่าโอเคก็อย่างนี้แหละนะครับ <laughs> ที่ถูกวิดไปเรื่อย อ่าโอเคเหมือนเดิมนะครับใครคิดว่าพอหลักการได้นะครับก็ก้มหน้าลุยเลยนะครับอ่านะครับอ่าลองทำเองก่อนพอสไว้นะครับแล้วลองทำเองแล้วเดี๋ยวมาเช็คกันตอนจบนะครับโอเค อ่ะใครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะพี่จะมาไล่เฉลยให้ดูทีละข้อเลยนะครับอันแรกนะครับ ห้า เอ บวก B บวกกับ A ลบ B ใช่ไหมครับอ่ะเวลามันบวกกันสองก้อนแบบนี้นะครับเป็นพหุนามสองก้อนบวกกันนะครับอ่ะเราก็จะบอกว่าเราก็จะเอาตัวนี้ใช่ไหม A เหมือนกันนะครับก็คือ ห้า เอ บวกกับ หนึ่ง เอ นะครับพี่ต้องอ่านว่า หนึ่ง เอ ด้วยใช่ไหม ห้า เอ บวก A นะครับก็จะกลายเป็น หก เอ นะครับอ่ะเรียบร้อย ถัดมามี b นะครับลบ b อ่ะ b ลบ b ก็ ศูนย์ b เลยใช่ไหมก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับอ่ะจะเขียนว่าบวก ศูนย์ b อย่างเงี้ยทุเรศนะครับก็ไม่ผิดนะครับแต่ทุเรศนะครับปกติเขาก็ไม่นิยมนะครับก็คือไม่ต้องเขียนไปนะครับพอศูนย์คูณ b มาได้ศูนย์ใช่ไหมก็ไม่ต้องเขียนนะครับก็จบแค่นี้นะครับ เอ่อต่อไปนะครับอันนี้พี่เห็นเป็น หก เอ กำลังสองใช่ไหมบางคนไปบวกกับ a ตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะ a กำลังสองกับ a รวมกันไม่ได้นะครับเราก็ต้องมารวมกับตัวนี้ใช่ไหมอ่าเวลาจะบวกลบนะครับจะเอกนามพหุนามนี่ตัวแปรต้องครับต้องหน้าตาเหมือนกันเป๊ะก่อนจำได้ไหมอ่าก็จะกลายเป็น หก เอ กำลังสองลบกับ สอง เอ กำลังสองนะครับรวมกันก็ สี่ เอ กำลังสองเรียบร้อยนะครับอ่า ส่วนเลขสามเป็นค่าคงที่นะครับไม่มีตัวแปรใช่ไหมจริงๆก็คืออาจจะบอกว่าเป็นตัวแปรก็ได้เป็น a ก็ได้แต่ a กำลังศูนย์นะครับดังนั้นบวกสามลอกลงมาเลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วสุดท้ายนะครับยังมี a ตัวนี้ห้อยอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเราต้องเขียนให้ครบนะครับก็บวก a งั้นโดยปกตินะครับไอ้ก้อนนี้นะครับเวลาเราเรียนเขียนให้มันสวยงามเรียงตามลำดับเลขชี้กำลังนะครับเรียงตามลำดับดีกรีก็จะเป็น สี่ เอ กำลังสองอ่ะบวก a ก่อนแล้วก็ค่อยเขียนบวกสามก็ได้นะครับหรือจะเขียนนี้ก็ไม่ผิดหรอกนะครับอ่ะแต่ว่าแค่ไม่สวยเฉยๆนะครับอ่ะพี่เอาประมาณนี้แล้วกัน เอ่อต่อไปนะครับข้อที่สามนะครับอ่าพหุนามตัวนี้ใช่ไหมบวกกับพหุนามตัวนี้หลักการก็คือต้องเอาไอ้ตัวแปรใช่ไหมเหมือนกันก่อนนะครับอ่าก็เอาสัมประสิทธิ์นะครับมาบวกลบกันงั้นข้อนี้สีน้ำเงินนะครับเป็น x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ กำลังสองก็จะกลายเป็นสามนะครับ x กำลังสองนี่ตัวแรกได้มาแล้วนะครับตัวถัดไปเป็น ห้า เอ็กซ์ นะครับลบกับ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็เหลือบวก สี่ เอ็กซ์ และสุดท้ายนะครับอันนี้ลบเจ็ดนะครับบวกสิบนะครับก็ได้บวกสามนะครับอ่าของเรานี่สีแฟนซีมากจับแยกเป็นสีสีให้ดูเลยนะครับไม่เข้าใจก็ให้มันรู้ไป ข้อที่สี่เห็น x กำลังสามวงไว้เห็น x กำลังสามวงไว้ใช่ไหมครับ หนึ่ง เอ็กซ์ กำลังสามบวก หนึ่ง เอ็กซ์ กำลังสามตอบ สอง เอ็กซ์ กำลังสามครับนี่ ถัดไปมี x กำลังสองนะครับกับ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองรวมกันได้ แปด เอ็กซ์ กำลังสองนะครับอ่าแล้วก็อะไรเอ่ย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 นี่ตัวนี้นะครับลบ ห้า เอ็กซ์ นะครับตอบลบ ห้า เอ็กซ์ และสุดท้ายนะครับลบสี่จบนะครับลบ ห้า เอ็กซ์ กับสี่มันรวมกันไม่ได้นะใครไปตอบลบห้าลบสี่เป็นลบเก้านี้ไม่ได้นะครับนี่คือรูปอย่างง่ายแหละนะครับโอเค ข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้านะครับโอ้โหบวกกันนะครับเป็นพหุนามเห็นวงเล็บอย่างนี้ก็มีสามก้อนใช่ไหมครับงั้นพี่ลุยมันสามก้อนพร้อมกันเลยนะครับก็จะมี x บวก สอง เอ็กซ์ นะครับก็ได้ สาม เอ็กซ์ แล้วใช่ไหม สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ บวกอีก ห้า เอ็กซ์ นะครับพี่ก็ได้ แปด เอ็กซ์ นี่แล้วก็จับยุบๆอย่างเงี้ยนะครับ x เหมือนกันก็ยุบรวมกันได้ก็รวมนะครับอ่า y ก็ส่วน y y มี หก y มีลบ แปด y นะครับก็เหลือลบ สอง y ลบ สอง y บวกกับอีก หนึ่ง y ก็เหลือลบ y จบนะครับก็เป็น แปด y ลบอ่า แปด เอ็กซ์ ลบ y นะครับก็ตอบนี่คือการบวกนะครับอ่าพหุนาม สังเกตบวกพหุนามก็รวมกันเหมือนเดิมนะครับโอเค ต่อไปลบครับอ่าการลบพหุนามก็เช่นเดียวกันครับเพียงแต่ว่าพี่แยกบวกส่วนหนึ่งเลยแยกลบส่วนหนึ่งเลยนะครับเป้าหมายเพราะว่าเวลาหลายคนครับเจอบวกพหุนามทำได้ครับแต่เวลาจะลบพหุนามครับอ่าขอไฮไลท์ตรงนี้เลยนะครับเวลามันลบเนี่ยเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม การที่เครื่องหมายลบนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับมันหมายความว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับที่ใส่วงเล็บอะครับมันถูกลบด้วยทั้งก้อนนี้มันถูกลบอย่างนี้ใช่ไหมครับหมายความว่าเวลาเราจะลบเราต้องกระจายลบเข้าไปข้างในด้วยนะครับอ่านะครับเราต้องกระจายลบเข้าไปข้างในด้วยดังนั้นนะครับเวลาเรามี ห้า เอ็กซ์ ลบสามเราเขียนแค่นี้ ส่วนลบของ สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ดเนี่ยต้องลบกระจายเข้าไปงั้นลบกระจายเข้าไปเจอ สอง เอ็กซ์ ก็ได้ลบ สอง เอ็กซ์ นะครับและที่เด็กโอ้โหผิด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 กันเยอะเลยแล้วก็แบบใส่ดอกจันไฮไลท์ไว้เลยก็คือลบกระจายไปข้างหลังเนี่ยลืมคำนะครับลบลบนะครับก็จะกลายเป็นบวกเจ็ดนี่ตรงนี้เลยตัวซีเรียสเลยนะครับไฮไลท์ไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเจอลบพหุนามเนี่ยนะครับอ่าเราหมายความว่าเวลาน้องเขียนนะไหมสมมติพี่มีอะไรอะลบอย่างนี้นะครับอ่า a ลบ b ใช่ไหมกับพี่เขียนว่าลบ a แล้วก็ลบ b อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันนะครับอ่าอย่างเงี้ยมันคือลบแค่ a ตัวเดียวและนี่ก็ลบ b ตัวเดียวแต่นี้ลบตรงเนี้ยมันหมายถึงก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับถูกลบใช่ไหมก้อนทั้งก้อนเลยนะครับนี่หมดนี้เลยนะถูกลบอยู่ข้างหน้านะครับเป็นเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านะครับอ่ามันก็เลยไม่เหมือนกันถ้าอย่างนี้คือลบ a ก้อนเดียวแล้วก็ลบ b นะครับอ่าแต่นี่คือ a ลบ b ทั้งก้อนนี้นะแล้วมีลบเข้าไปข้างหน้านะครับค่าจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเราทำจริงๆเนี่ยตัวนี้มันต้องกระจายเข้าไป นะครับกระจายเข้าไปตัวหน้าลบเจอ a ก็ลบ a นะครับแล้วข้างหลังเนี่ยลบลบ b มันจะกลายเป็นบวก b แล้วนะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวนี้กับค่าตัวนี้มันจะไม่เท่ากันนะครับสองตัวนี้มันจะไม่เท่ากัน มันจะไม่เท่ากันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องของลบนี่ต้องเข้าใจ concept ด้วยนะครับโอเค พอเข้าใจ concept ลบเสร็จยังไม่พอนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่รู้สึกว่าหลายคนยังไม่รู้เรื่องนะครับหรือว่าอาจจะลืมไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ x บวกหนึ่งนะครับเวลามันคูณสี่เนี่ยนะครับเราต้องใช้กฎการกระจายนะครับกฎการกระจายก็คือสี่ตัวเนี้ยนะครับมันไปคูณ x บวกหนึ่งนะครับเวลาพี่เขียนสี่วงเล็บ x บวกหนึ่งนะครับจริงๆน้องก็ควรจะรู้โดย basic ว่าหมายความว่า x บวกหนึ่งทั้งก้อนนะครับถูกคูณด้วยเลขสี่ กับเวลาพี่เขียน สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งเฉยๆเนี่ยมันความหมายอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะอย่างเงี้ยมันคือสี่ไปคูณ x แค่ตัวเดียวนะครับแล้วไปบวกหนึ่งทีหลังแต่อย่างนี้คือ x บวกหนึ่งทั้งก้อนเลยมันถูกคูณสี่นะครับแปลว่าของทั้งก้อนไปคูณด้วยสี่กับ x ไปคูณด้วยสี่อย่างเงี้ยนะครับมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับงั้นโดยปกติถ้าเราเจอถ้าเราเจอสี่นะครับคูณกับ x บวกหนึ่งนะครับถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันก็เลยต้องทำการกระจายอีกแล้วนะครับอ่ะก็เป็นกฎการกระจายก็จะเป็นสี่คูณ x ได้ สี่ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็สี่คูณหนึ่งนะครับก็จะได้บวกสี่เห็นไหมงั้นถ้าเรากระจายเข้าไปมันจะเป็น สี่ เอ็กซ์ บวกสี่นะครับกับ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคูณไปบวกหนึ่งกับคูณไปบวกสี่มันจะเหมือนกันได้ไงนะครับอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเรื่องการกระจายนี่ก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าพื้นฐานเด็กจะบางคนก็จะเผลอๆไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอ่านะครับพี่อ่านว่าลบสองนะครับลบสองก็ต้องกระจายเข้าไปงั้นเวลาเจอพวกเอ่อพหุนามนะครับเวลามีคงมีคูณอย่างเงี้ยนะครับคำแนะนำก็คือกระจายลุยเข้าไปเลยให้มันเนี่ยแตกแยกย่อยอย่างนี้นะครับเออนะเวลามีคูณกระจายกระจายเข้าไปลุยไทยใครนะนะครับอ่าเป็นวิธีเดียวเลยนะเนี่ยครับที่จะทำได้แบบชัวร์ๆนะครับแปลว่าข้อนี้ครับอ่าเราก็จะคุยกันว่านะครับก้อนหน้านะครับสี่คูณ x นะครับอ่าแล้วก็สี่คูณหนึ่งออกมาก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ บวกสี่ส่วนสีชมพูนะครับลบสองไปคูณ x นะครับมันจะได้ลบ สอง เอ็กซ์ เห็นไหมแล้วลบสองไปคูณบวกห้าก็จะกลายเป็นลบสิบนะครับเลขลบคูณเลขบวกได้เลขลบใช่ไหมครับพอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับน้องก็จะพบว่าเราจะมี สี่ เอ็กซ์ ไปรวมกับลบ สอง เอ็กซ์ ได้แล้วใช่ไหมครับอ่ะออกมาก็จะได้ก้อนนี้สีเขียวก็คือ สอง เอ็กซ์ และขณะเดียวกันบวกสี่นะครับไปรวมกับลบสิบนะครับมันก็จะได้ลบหกนะครับอ่าเรียบร้อยงั้นสังเกตนะครับเวลาจะบวกลบพหุนามเนี่ยมันต้องกระจายเข้าไปก่อนกระจายเสร็จมันก็จะกลายเป็นพจน์นะครับลุยยาวๆๆๆแล้วเราค่อยไปยุบมันตอนจบนะครับก็คือต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องต้องต้องเอาตัวเลขนะกระจายเข้าไปนะครับให้มันเป็นก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆแล้วเราค่อยเอาก้อนเล็กๆเนี่ยมารวมกันอีกทีหนึ่งนะครับงั้นมันเหมือนกับทำสอง step นะนึกออกไหมก็คือ step แรกกระจายนะครับเพื่อให้เป็นก้อนเล็กๆ step สองก็เอาก้อนเล็กๆเนี่ยมารวมกันนะครับสังเกตไหมเราไม่ได้เอาก้อนนี้กับก้อนนี้รวมกันได้เลยนะครับแปลว่าถ้าน้องเจอโจทย์นะครับโจทย์อย่างเช่นพวกนี้นะครับน้องก็ต้องกระจายเข้าไปก่อนใช่ไหมนี่กระใส่สามตัวนี่กระจายเข้าไปกระจาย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 ระเบิดเลยครับกระจายเสร็จแล้วเราก็ค่อยยุบนะครับอันนี้คือวิธีที่เร็วที่สุดแล้วนะครับโดยโจทย์ทั่วไปนะถ้าโจทย์ไม่ได้ตั้งมากวนตีนให้แบบมีเทคนิคพิสดารอะไรนะครับปกติทำอย่างเงี้ยคือเร็วที่สุดแล้วนะครับอ่ายกเว้นคนตั้งโจทย์กวนตีนอะไรเงี้ยแต่นั่นคือแบบพวกข้อยกเว้นละเราไม่ซีเรียสเราแบบที่เราเรียนแล้วก็แก้ปัญหาของจริงได้จริงๆนะครับอ่ะถ้าใครเข้าใจสองข้อนี้แล้วนะครับอ่ะลองทำเองสักหนึ่ง สอง สามข้อนะครับถ้าทำแล้วยังไม่ค่อยคล่องก็แอบดูเฉลยพี่นิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยโหรวดเดียวเลยกี่ข้อมะโอ้เยอะป่ะ โอ้ยสิบสามข้อนะครับอ่าถ้าน้องทำสิบสามข้อนี้ได้ก็จบจบหลักสูตรแล้วนะครับไอ้เรื่องบวกลบนะครับเดี๋ยวเราไปคูณหารกันทีหลังนะครับอ่ะโอเค อ่ะใครคิดว่าตัวเองพอทำได้นะครับพอสวิดีโอไว้นะครับแล้วก็ลุยทำเองได้เลยนะครับอ่ะเชิญครับ อ่ะใครพอเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็คิดว่าพร้อมจะทำนะครับอ่าหรือว่าทำเสร็จแล้วนะครับก็ลุยตามพี่เลยนะครับ เอ่อเนื่องจากว่าพวกเราโดยส่วนใหญ่ยังพื้นฐานไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็จะทำทีละขั้นก่อนนะอ่านะครับก็คืออันนี้ สอง เอ็กซ์ ลบ y พี่ลอกมาไม่ได้ทำอะไรนะครับส่วนตัวนี้ลบกระจายเข้าไป นะครับเอ่อถ้าลบกระจายเข้าไปก็หมายความว่าตัวหน้านะครับลบกระจายเข้าไปอ่ะขอใช้คนละสีแล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดๆลบเจอ ห้า เอ็กซ์ กับลบเจอลบ y นะครับลบตำแหน่งแรกก็เจอลบนะครับก็ลบ ห้า เอ็กซ์ นะครับลบลบ y ก็เป็นบวก y นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับที่เหลือพี่ก็เอามาบวกกันใช่ไหม พี่เลงละมี สอง เอ็กซ์ นะครับอ่านะครับก็ลบ ห้า เอ็กซ์ ก็จะกลายเป็นลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ มันดิ้นมาทางนี้แล้วนะครับอ่าแล้วนี่ลบ y นะครับบวกกับ y เอ้าแล้วก็ลบ y บวก y ก็เป็นศูนย์ถูกไหมอ่าก็ ศูนย์ y นะครับอ่า ศูนย์ y ไม่ต้องเขียนก็ได้ใครจะเขียน ศูนย์ y อย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับแต่ปกติเขาไม่นิยมนะครับไม่ต้องเขียนดีกว่า อ่านะครับเรียบร้อย ข้อสองครับมาเหมือนเดิมนะครับอ่านะครับก็คงจะฝึกให้เรากระจายเฉยๆไม่มีอะไรนะครับก็กระจายเข้าไปนะครับสองเจอ x ได้ สอง เอ็กซ์ นะครับสอง สี่ก็เป็นแปดนะครับตอบ สอง เอ็กซ์ บวกแปดนะครับเรียบร้อย เอ่อข้อสามนะครับอ่านะครับก็จะมีสามคูณอยู่นะครับอ่าแต่สังเกตไว้ข้างในนะครับเป็นเอกนามสามตัวนะครับก็เป็นเรียกว่าพหุนามแล้วเราก็กระจายเข้าไปทีละตัวนะครับอ่ากระจายแบบโอ้โหสามดอกเลยใช่ไหมสามคูณ x ได้ สาม เอ็กซ์ ครับ เอ่อสามคูณกับลบ สอง วาย สาม สองลบหกครับลบ หก วาย ครับและสุดท้ายสามคูณหนึ่งต่อบวกสามครับเรียบร้อยก็ตอบแค่นี้กระจายเข้าไปไม่มีอะไรใช่ไหมครับยังไม่ได้บวกลบอันนี้คือคูณเข้าไปเฉยๆข้อสี่นะครับเอ่อข้อสี่มีลบเจ็ดนะครับก็กระจายลบเจ็ดเข้าไปกระจายลบเจ็ดเข้าไปกระจายลบเจ็ดเข้าไปนะครับลบ เจ็ด x กำลังสองนะครับตัวที่หนึ่งนะครับอ่าบวกอ่าลบด้วยนะครับลบเจ็ดคูณสาม เจ็ด สามลบยี่สิบเอ็ดนะครับลบยี่สิบเอ็ด xy นะครับและสุดท้ายก็เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับบวกยี่สิบแปด อ่าพยายามทำด้วยตัวเองนะแล้วพยายามดูว่าเอ๊ะที่เราได้หรือไม่ได้เนี่ยตรงไหนนะครับ อ่าต่อไปนะครับข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้ามีสองนะครับกระจายเข้าไปนะครับอ่ามีสามกระจายเข้าไปนะครับอ่าคราวนี้ปกติถ้าพี่สอนนะครับพี่ก็จะเริ่มต้นคือพวกเราเนี่ยอยู่บนสมมติฐานว่าเป็นเด็กประถมนะครับแล้วมาเรียนคอร์สเอ่อม.ต้นนะครับเพื่อจะไปต่อม.ปลายเพราะฉะนั้นพี่ก็ทำแบบ slow motion แต่ถ้าใครเป็นม.ปลายอยู่แล้วนะครับโจทย์พวกนี้มันควรจะคิดในใจได้อย่างเช่นอารมณ์มานี่นะสองคูณ x ได้ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมครับสามคูณ x ได้ สาม เอ็กซ์ รวมกันตอบ ห้า เอ็กซ์ อย่างเงี้ยก็จบเลยมันก็จะสั้นมากเวลาทำนะครับคือสำหรับคนที่ทำจนคล่องแล้วนะครับส่วนคนที่ยังไม่คล่องไม่ต้องเปรี้ยวนะครับแกก็ทำไปทีละขั้นก่อนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าพี่สอนในห้องแบบทีละขั้นยาวเป็นกิโลเลยผ่านไปจนมึงขึ้นมห้าขึ้นมหกมึงก็ยาวเป็นกิโลเลยอย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับคุณก็ต้องฝึกให้มันเร็วขึ้นนะครับแต่ว่ามือใหม่ครับเราก็เริ่มต้นจากการเดินช้าๆนะครับพอเดินช้าๆเสร็จเราก็เริ่มเดินเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นเราก็วิ่งใช่ไหมไม่ใช่แบบวันแรกสอนเดินช้าๆมึงก็เดินช้าๆทั้งชีวิตเลยงี้ก็ไม่ไหวนะครับอ่ะสองคูณ x นะครับได้ สอง เอ็กซ์ อ่ะพี่ทำช้าๆก่อนนะครับสอง เจ็ดครับเจ็ด สอง สิบสี่นะครับอ่ะเรียบร้อยนี่คือการกระจาย บวกด้วยนะครับสามคูณ x นะครับก็ได้ สาม เอ็กซ์ นะครับอ่าสามคูณ สอง วาย ก็สาม สอง ก็ หก วาย นะครับเรียบร้อยใช่ไหมที่เหลือก็จับรวมกันนะครับพี่เล็งแล้วครับมี x กับ x เหมือนกันนะครับก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ ต่อ ห้า เอ็กซ์ นะครับ เอ่อดูแล้วนะครับมีตัวนี้นะครับอ่าก็คือลบสิบสี่ไม่เห็นมีใครยุ่งกับมันเลยใช่ไหมครับมีลบสิบสี่เป็นค่าคงที่ตัวเดียวบวกกับใครไม่ได้ครับในทางคณิตศาสตร์ตอบลบสิบสี่เฉยๆ ส่วนตัวนี้ หก วาย ก็ไม่มี y แล้วครับมันก็มี y ตัวเดียวก็ตอบบวก หก วาย ครับง่ายๆอย่างนี้เลยครับเห็นไหมมันง่ายๆแบบนี้นะครับก็คือเวลาทำก็ก็ตอบตรงๆนะครับไม่ต้องไปนั่งโอ้โหคิดพิสดารบางคนนะไปทำวิธีบ้าบอคอแตกดูแล้วงงตายเลยนะครับอ่าเรียบร้อย โอเคนะครับผ่านไปเลยนะครับ เอ่อพี่เรื่องขึ้นนิดนึง อ่ะข้อที่หกนะครับโอ้ข้อที่หกนี่ถ้าทางถ้ากระจายทีละตัวถ้าจะยาวนะครับจริงๆอยากจะยุบรวมเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวบางคนไม่ทัน ลบสี่กระจายเข้าไปสามดอกทันไหมอ่าลบไอ้สองนี่กระจายอีกสามดอกแปลว่าห้องรวมกันก็มีหกดอกแล้วนะครับอ่าตัวทางซ้ายก่อนแล้วกันนะครับอ่าลบสี่คูณ a ตอบลบ สี่ เอ นะครับอ่าลบ สี่ เอ นะครับตัวถัดมานะครับลบสี่คูณสอง สี่ สองลบ แปด บี และตัวสุดท้ายนะครับลบลบนะครับเป็นบวกนะครับ สี่ ซี มีใครผิดเครื่องหมายไหมส่วนใหญ่นะครับเด็กเราก็จะพลาดกันตรงเครื่องหมายนิดนึงนะพวกเนี้ยน้องต้องฝึกทำเองถ้าไปฟังคนเขาพูดนะครับบางทีหรือว่าเนี่ยมานั่งฟังพี่เฉลยนะแล้วตัวเองไม่ทำเองนะครับแล้วก็เอ่อลอกอย่างเดียวนะครับสุดท้ายเนี่ยไอ้ตรงที่เราจะผิดอ่ะเราจะไม่เห็นและเวลาเราจะผิดทั้งหมดจะอยู่ในห้องสอบนะครับเพราะฉะนั้นถึงเชียร์ให้ทำเองเถอะนะครับ สองกระจายเข้าไปนะครับก็ได้ สอง เอ นะครับตัวแรกได้ สอง เอ สองกระจายเข้าไปสองคูณลบห้าได้ลบ สิบ บี นะครับแล้วสุดท้ายสอง สองนะครับลบ สี่ ซี อ่าเรียบร้อยนะครับนี่คือกระจายใช่ไหมสังเกตว่าโดย concept นะครับเราต้องกระจายให้เป็นตัวย่อยๆพอเรามีตัวย่อยๆเสร็จเราก็จะช่วยยุบมันทีหลังนะครับแปลว่าข้อนี้เราจะยุบแล้วนะครับพี่ก็เห็น a อยู่ตรงนี้นะครับคือลบ สี่ เอ บวกกับ สอง เอ นะครับรวมกันก็ได้เอ่อบวกเออลบสี่ใช่ไหมลบ สอง เอ บางทีพี่รีบๆทำก็ตาเบลอๆนะครับเอ่อบางคืนนอนน้อยก็นะครับถูกผิดถูกผิดผิดบ้างอันนี้ b เหมือนกันนะครับมีลบแปดกับลบสิบตอบลบสิบแปดนะครับลบ สิบแปด บี และสุดท้าย สี่ ซี อ้อลบกับ สี่ ซี ก็เป็นศูนย์ใช่ไหมมันก็จะเป็นศูนย์พอดีนะครับก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ก็ตอบแค่นี้นะครับเป็นลบ สอง เอ ลบ สิบแปด บี นะครับโจทย์พวกนี้ก็ไม่มีวิธีเร็วนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องค่อยๆทำทีละขั้นนะครับ เอ่อข้อที่เจ็ดนะครับกระจายเข้าไปนะครับจึงจึงจึงใช่ไหมครับอ่านะครับก็อันแรกก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับกำลังสองลบด้วย สาม สอง หก เอ็กซ์ นะครับอ่าลบด้วย สาม สี่ สิบสอง จบนะครับอ่าประเด็นที่เห็นเด็กชอบผิดก็คือเวลามีลบหนึ่งอะครับกระจายเข้าไปอะครับอ่าลืมกระจายไงนะครับตัวแรกก็จะเป็นลบ x กำลังสองนะครับกระจายถัดไปลบลบเป็นบวก ห้า เอ็กซ์ และตัวสุดท้ายนะครับเป็นลบเจ็ดนะครับเรียบร้อยนะครับเราก็มายุบรวมกันนะครับใครหน้าตาเหมือนกันก็ยุบรวมกัน อันนี้มี สาม เอ็กซ์ กำลังสองกับลบ x กำลังสองจะได้เอ่อ สอง เอ็กซ์ นะครับกำลังสอง อันนี้ลบ หก เอ็กซ์ นะครับกับบวก ห้า เอ็กซ์ นะครับก็เหลือลบ x นะครับและสุดท้ายก็ลบ สิบสอง ลบกับเจ็ดตอบลบ สิบเก้านะครับเรียบร้อย รู้สึกว่าบรรทัดนี้มันจะกินพื้นที่ชาวบ้านเขานะครับ เดี๋ยวเราขยับนิดนึงจริงๆอ่าพอได้อยู่นะครับเรียบร้อย ข้อที่แปดว้ายข้อที่แปดนี่โอ้โหเฮ้ยเราจะเขียนตรงไหนวะเนี่ยเอ่อข้อที่แปดนะครับขออนุญาตนะครับเพราะมันต้องกระจายกันเยอะเลยนะครับนี่กระจายมาตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะอยากเห็นตัวโตจะได้ไม่ต้องหลีตามาก นี่กระจายเข้ามาตรงนี้กระจายเข้ามาตรงนี้นะครับอ่าลบนะครับเป็น ห้า เอ็กซ์ กำลังสาม ลบลบก็บวก เจ็ด ห้า ก็ สามสิบห้า เอ็กซ์ นะครับนี่ตัวที่หนึ่ง อันนี้หกกระจายเข้าไปนะครับเป็น หก เอ็กซ์ นะครับกำลังสอง หก ห้า ก็สามสิบนี่เคยเห็นเด็กมาถามนะบางทีโจทย์ยาวๆอย่างเงี้ยพี่ทำยังไงให้มันเร็วๆอ่ะ <laughs> มึงก็รีบๆทำนะครับโจทย์พวกนี้พี่มักจะเรียกว่าโจทย์ที่ไม่ต้องใช้สมองนะครับมันใช้แรงงานอย่างเดียวครับอ่าเพียงแต่ว่าบางคนไม่เคยทำใช่ไหมพอไม่เคยทำมันก็จะเลยเรื่อยๆไม่อยากทำอะไรเงี้ยเห็นไหมน้องกับพี่ไม่ต่างกันเลยครับเราก็ทำควายไถนาพอกันละครับลบๆก็เป็นบวกครับนี่บวกนะครับ เก้า เอ็กซ์ กำลังสามนะครับแล้วก็ลบนะครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองเรียบร้อยนะครับนี่กระจายเสร็จนับออกไหมมันก็จะมีหนึ่งพจน์สองพจน์สามพจน์สี่พจน์ห้าพจน์หกพจน์ใช่ไหมแล้วเราก็ยุบนะครับอันไหนที่ตัวแปรกำลังหน้าต่างเหมือนกันเราถึงจะยุบกันได้นะครับอันไหนไม่เหมือนก็ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นตระกูล x กำลังสามกับตระกูล x กำลังสามมีแค่สองตัวไหมใช่ไหม อ่ะพี่ไม่ตาลายเนาะเป็นเก้าลบกับห้า เก้านะเก้าลบห้าก็เหลือบวกสี่นะครับเป็น สี่ x กำลังสาม นะครับตัวถัดมาก็จะมี x กำลังสองนะครับ x กำลังสองก็คือตรงนี้นะครับ หก x กำลังสองกับลบ สี่ x กำลังสองนะครับก็จะเหลือบวก สอง x กำลังสองนะครับอ่า แล้วก็ตัวนี้ไม่มีพวกเลยนะครับก็คือ สามสิบห้า x ใช่ไหมไม่มีพวกก็เขียน สามสิบห้า x และตัวสุดท้ายเหลืออีกสามสิบนะครับบวกสามสิบไปนะใครไม่มีพวกเราก็ลอกไปนะครับไม่มีอะไร อ่ามันจะตกขอบอยู่นิดนึงใช่ไหม อ่าไม่รู้เหมือนกัน อ่ะสามสิบตรงนี้นะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับไม่รู้ข้อไหนพี่อาจจะบวกลบเลขผิดด้วยนะครับดูเยอะๆแล้วก็ตาลาย ข้อเก้า เอ่อข้อเก้านะครับรู้สึกว่าข้างหน้าไม่มีอะไรนะครับแต่ข้างหลังมีลบห้านะครับโอ้เยอะจังนะครับก็ต้องกระจายเข้าไปนะครับมีใครโปรแล้วไหมกระจายตัวนี้เสร็จมีลบห้านะกระจายเข้าไปกระจายเข้าไปกระจายเข้าไปเสร็จแล้วก็ยุบตอบเลยนะครับก็จะสั้นนะครับแต่อย่างว่านะครับวันนี้เราเริ่มฝึกเดินเพราะฉะนั้นวันนี้พี่จะไม่ค่อยคิดเร็วให้เท่าไหร่นะอ่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าน้องเห็นวันนี้พี่คิดช้าๆน้องก็จะช้าตลอดชีวิตนะครับของจริงพี่ก็ไม่ช้าอย่างนี้นะเออนะครับบอกไว้ก่อนแต่นี้เราเราเราเหมือนกับว่าเพิ่งสตาร์ทนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเพิ่งสตาร์ทเราก็ต้องแกล้งโง่เขียนไปอย่างนี้นะครับไถหน้าไป อ่าอันนี้ล่อลงมานะครับไม่มีอะไรเพราะว่ามันไม่มีเลขกระจายนะครับส่วนตัวนี้กระจายเข้าไปห้าสองนะครับลบสิบ x กำลังสาม เอ่อห้าหนึ่งห้านะครับ x กำลังสอง ห้าสี่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนี้มันลบนี่ใช่ไหมงั้นตรงนี้ต้องมีลบด้วย เอ่ออะไรเนี่ยลบห้านะครับลบ ห้า x กำลังสอง ห้าสี่บวก ยี่สิบ x ลบลบเป็นบวกห้า สามสิบห้านะครับเรียบร้อย เสร็จแล้วก็เอาหมดนี่นะครับจับยุบเลยนะครับโอ้โหตายแล้วละที่พี่จะพอไหมเนี่ย ขอแบบตัวย่อนิดนึงนะครับ จะเห็นกันไหม อ่านะครับ ที่เหลือก็เป็น สิบเอ็ด x กำลังสามลบ สิบ x กำลังสามหรือ x กำลังสามตัวเดียวจบนะครับมี ห้า x กำลังสองลบ ห้า x กำลังสองอ้าวตัดหมดเลยเป็นศูนย์นะครับอ่าประหยัดประหยัดไม่ต้องเขียนนะครับ เอ่อลบ แปด x นะครับกับ ยี่สิบ x รวมกันก็ สิบสอง x นะครับ สิบสอง x แล้วสุดท้ายเหลือค่าคงที่เป็นลบ สิบห้าบวกสิบห้าเอาศูนย์เลยนี่มาเอาเออศูนย์หมดนี่มาเอาไม่ได้ดูเลยนะครับอ่าแปลว่าข้อนี้ก็ตอบสั้นๆนะครับ x กำลังสามบวก สิบสอง x นะครับ เอ่อข้อสิบโอ้อยู่ดีๆก็สั้นลงเฉยนะครับอ่าเอา สอง x กระจายเข้าไปนะครับ สอง x คูณ x กำลังห้า ก็จะกลายเป็น สอง x กำลังหก สอง x คูณสามก็คือ หก x นะครับถ้าถามว่าทำไมคูณแบบนี้ก็ไปเรียนเรื่องการคูณเอกนามใช่ไหมต้นๆเนี่ยสอนหมดแล้วนะทุกอย่างสังเกตว่าพื้นฐานที่พี่วางไว้นะครับเรื่องก่อนหน้ามันจะใช้เรื่องถัดไปเรื่องถัดไปเรื่องถัดไปเสมอนะครับถ้าใครคิดว่าพอเรียนเรื่องถัดไปเอ๊ะทำไมมันมันทำไม่ได้ให้ไปดูก่อนหน้านะครับ คลิปทุกอย่างเราจะค่อยๆปูพื้นทีละ step อยู่แล้ว อ่ะตัวนี้กระจายเข้าไปนะครับเป็น สาม y กำลังสองคูณ y กำลังสองได้ สาม y กำลังสี่ สาม y กำลังสองคูณ y นะครับก็จะกลายเป็น สาม y กำลังสามแล้วก็ สาม y กำลังสอง ห้า สามลบสิบห้านะครับ y กำลังสองจบนะครับเห็นไหมก็กระจายไปนะครับ ข้อที่สิบสองนะครับเป็น xy คูณกับ x นะครับแปลว่า x กับ x คูณได้เนาะ y ไม่เกี่ยวนะครับแปลว่า x รวมกันนะครับจะเป็น x กำลังสามคูณ y x y บวกกับ x y x ก็จะกลายเป็น x กำลังสองแล้วก็ y กำลังสองนะครับแล้วสุดท้าย x y ลบนะครับก็จะเป็น x y กำลังสี่นะครับซึ่งเครื่องหมายให้ถูกด้วยนะ x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ x ยุบกันได้ y ยุบกันได้นะครับ ข้อที่สิบสามเอาสุดท้ายไหมอ่าสุดท้ายแล้วนะครับข้อที่สิบสามหมดนี้นะครับกระจายเข้าไป a กำลังสอง b กำลังสองนะครับแล้วคูณ a กำลังสอง a ก็จะกลายเป็นกำลังสี่นะครับ b กำลังสองเหมือนเดิม ตัวนี้กระจายเข้ามานะครับก็บวกด้วย a นะครับกำลังสี่นะครับอ่า b ก็กำลังห้า นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเครื่องหมายเป็นลบนะครับ a นี่เยอะเลยนะครับมีกำลังสองกำลังสี่ก็กำลังหก นะครับกำลังหกแล้วก็ b กำลังสองนะครับตาลายแล้วเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะโอเค